โอเคครับ ก็มาอยู่กับผม TheMr.iseeyou นะครับ ตอนนี้ผมลง dungeon นะครับ เอ่อ มันมีอะไรบ้างครับ คือมีเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ ป้องกัน ป้องกันอะไรครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ตรงนี้ ผมยังไม่เจออะไรเลย มันทำยังไงเหรอ หรือว่าผมต้องสู้กับ อ๋อ มาแล้วฮะ โอ้โห มันมาเยอะกว่าเดิมนะ โอ้โห dungeon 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 คนเดียวฮะ ระดับคงระดับง่ายอยู่นะฮะ ถ้าระดับยากกว่านี้คงต้องลงเป็นตี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะใช่ฮะ ตอนนี้ผม เออ ลืมบอกครับ ก็ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมในเกม Fantasy Saga Online นะฮะ สิ่งที่เราป้องกันตอนนี้เรากำลังป้องกันอะไรอยู่ครับผม ผมยังไม่รู้เลยเนี่ย เฮ้ย มาแล้วครับ หัวหน้ามันมาแล้ว ชั่ว เรากำจัดลูกน้องก่อนนะฮะ อ้าว หัวหน้าอยู่ไหน นี่ตัวใหญ่เลย โอ้โห สัตว์ วันนี้มันจะตายไหมฮะ ขอบัฟแป๊บนึงฮะ ป้องกันตัวเองให้อยู่รอดและปลอดภัย เอาเสกลูกน้องมาได้ด้วย แม่งกำจัดลูกน้องก็ได้ฮะ ไม่ อะไร อะไรมึง มึง มึง นี่ ตัวใหญ่แม่ง กูมีลูกพี่ กูกลัวอะไรแม่ง ตัวได้แค่เข่าอะ ตัวผมแม่ง ชั่ว กำลังจะตายแล้ว เย้ โอเคอะ สำเร็จเสร็จสิ้นนะภารกิจผมก็เสร็จสิ้นด้วยเช่นกันนะ โอเค ยังไงฮะ easy ใช้เวลาไปสองนาที โอ้โห เอ พี หกร้อยอะ เอส เปิดกล้อง โอ้โห ตื่นเต้นอะป้าบ อ้าว เปิดได้กล่องเดียวเลย เฮ้อ ได้อะไรวะ นี่เลย อ้าว ออกมาเสร็จแล้ว ผมยังไม่ได้ทั้งตัวเลยนะ เฮ้ย กูจะดูไอเทม กูเปิดได้อะไรเมื่อกี้ แม่ง กูว่าน่าจะไม่ใช่ของกูอีกแล้ว เยี่ยม อะไรวะ ใช้ไม่ได้เหรอ ไม่อนุญาตให้อัปเกรดอะไรวะ ไหนวะไม่มีของอาชีพกูเลย หอย ผมรู้สึกเวทนาตัวเองนะฮะ ทำไมไม่มีของอาชีพผมเลย ผมรู้สึกว่าโลกนี้มันช่างลำเอียงเหลือเกิน ทำไมไม่มีของอาชีพผมอ่ะ ดูครับแม่งของอาชีพน้องเลยเนี่ย โอเค ไม่มีของอาชีพผมก็ไม่เป็นไร ช่างแม่งฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบไว้เพียงแค่เท่านี้นะสำหรับการลงดันนะฮะ โอเคครับ บ๊ายบายครับ ระดับ easy นะ